สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับพี่ป้อมภาวุธค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยนะคะวันนี้คุยกันในเรื่องของการ Update e-Commerce ในประเทศไทยค่ะเมื่อสักครู่นี้ทิ้งท้ายกันเอาไว้ในเรื่องของการตลาดแน่นอนละค่ะคุณผู้ชมคะก็มีทั้งการตลาดที่ประสบความสำเร็จนะอันนั้นก็ยินดีกับผู้ประกอบการด้วยนะแต่ว่าเมื่อประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีแบบตรงกันข้ามก็คือบางท่านที่ทำการตลาดก็อาจจะมีความล้มเหลวหรือว่าไม่ได้ผลตามเป้าที่ผู้ประกอบการคาดเอาไว้อันนี้แหละคือปัญหาค่ะพี่ป้อมค่ะ
อืม
จะต้องทำยังไงคือเปลี่ยนในเรื่องของแบบการตลาดไปเลยไหม
อืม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 
อย่างที่พี่ป้อมบอก
ครับคือต้องบอกว่าการล้มเหลวเนี่ยต้องดูว่าหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากช่วงไหน เพราะจุดเด่นของการทำธุรกิจออนไลน์คือมันวัดได้ทุกจุดเลย
ค่ะ
นะครับตั้งแต่หนึ่งคือมีเว็บไซต์แล้วนะครับแต่ทำไมไม่มียอดขายหนึ่งคนเข้าเว็บหรือเปล่า ต้องกลับมาดูว่าในเว็บไซต์คุณมีการติดตั้งเครื่องมือการเก็บข้อมูลหรือเปล่าว่าในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมีคนเข้าเว็บกี่คน
ค่ะ
มันมีเครื่องมือในการที่วัดข้อมูลได้ทันทีว่าในแต่ละวันมีคนเข้ากี่คนในแต่ละชั่วโมงได้เลย คนเหล่านั้นมาจากไหนมาจากประเทศไหนเข้ามาแล้วอยู่กี่นาที เข้ามาแล้วซื้อสินค้านั้นไหม ตรงนี้เป็นตัวสำคัญที่ต้องมีเลย
ค่ะ
ถ้าไม่มีปุ๊บเราจะไม่สามารถบอกได้เลยว่าทำไมการทำธุรกิจออนไลน์แล้วมันไม่ work
อ
ติดตั้งพวกนี้เข้าไปก่อนนะครับบริการพวกนี้อย่างเช่นบริการชื่อว่า
ืม
Google Analytics
ค่ะ
นะครับสมัครบริการได้ฟรีเป็นของ Google
อือฮึ
สมัครเสร็จปุ๊บเอาโค้ดไปวางไว้ในแปะในเว็บไซต์เราแปะเสร็จปุ๊บมันจะทำการเก็บข้อมูลทั้งเว็บไซต์เราให้เลยนะครับเก็บได้ฟรีเลยนะครับทีนี้ดูว่าคนเข้าถ้าเกิดถามว่าคนไม่เข้า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
คนเข้าน้อยก็ทำการตลาดลงโฆษณาใน Facebook ลงโฆษณาใน Google
ค่ะ
พูดออกไปในโซเชียลมีเดียสื่อสารออกไปเยอะพูดออกไปใน LINE
อือฮึ
เพื่อดึงลูกค้าเข้ามาที่เราไอ้ตรงเนี้ยคือการตลาด
อืม
แต่ถามว่าถ้าเกิดไปดูแล้วเฮ้ยมีคนเข้ามานะวันหนึ่ง400-500 คนนะแต่ทำไมไม่มียอดขาย
อือฮึเขาไม่ซื้อเลยอ่ะ
แสดงว่าตอนนี้เว็บห่วย ถูกปะ เว็บเราห่วยเว็บเราไม่ดี
ของเราเนี่ยเหรอ อือฮึ
นั่นหมายถึงคนเข้ามาตั้ง400-500 คนแต่ไม่มียอดขายเลยหรือมียอดขายแค่ 1-2 ออเดอร์
ค่ะ
แปลว่าเว็บเราคุณภาพไม่ดีมีคนเข้ามาแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนผู้ชมเป็นผู้ซื้อได้
อืม อือฮึ
นะครับก็ต้องกลับไปดูว่าเราจะปรับปรุงเว็บไงให้ดีขึ้นปรับปรุงในที่นี้หนึ่งข้อมูลเว็บข้อมูลสินค้าครบถ้วนไหม
ค่ะ
รูปภาพน่าสนใจไหม
อือฮึ
ราคาเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับปัจจัยเหล่านี้สำคัญมากในการที่เราจะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้น
อือฮึ
นั่นคือจุดบางตัวที่เราสามารถเข้าไปปรับปรุงได้เฮ้ยคำถามต่อไปคือบางทีลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้วบางส่วนนะมีแต่ลูกค้าใหม่ไม่มีลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่
ไม่ได้มา ไม่ได้ใช้ซ้ำไม่ได้ซื้อซ้ำ
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็ต้องกลับมาดูการตลาดแล้วว่าเรามีการตลาดวิธีการสื่อสารกลับไปหาลูกค้าเก่าหรือเปล่า เช่นเรามีอีเมลลูกค้าเก่าไหมเรามีไลน์ลูกค้าเก่าหรือเปล่านะมีห้องไลน์เสร็จปุ๊บมีสินค้าใหม่มาก็ส่งเข้าไปส่งไลน์ไปหาลูกค้า
อืม อือฮึ
ลูกค้าก็เห็นก็สามารถกดคลิกสั่งซื้อได้ทันที นั่นคือการตลาดที่เป็นลักษณะการเขาเรียกว่าในเชิงการตลาดเราก็เป็น retention marketing retention คือการรักษาความสัมพันธ์
ค่ะ
การดึงลูกค้ากลับมาอีกที
เหมือน relationship อะไรอย่างเงี้ยมีความสัมพันธ์อ๋อ
ใช่หรือบางคนเรียก CRM เนี่ย customer relationship management
ค่ะ
การบริหารความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้า
อือฮึ
นะครับฉันต้องกลับมาดูเรื่องว่าปัญหาที่เราคนไม่ซื้อเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากเว็บ เกิดจากข้อมูล
อือฮึ
เกิดจากราคา เกิดจากคนไม่เข้านะครับ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าล้มเหลวนะครับ หรือว่าทำแล้วไม่ได้ผลในเชิงธุรกิจออนไลน์ครับ
งั้นแสดงว่าผู้ประกอบการเองต้องวิเคราะห์เป็น
ควรจะดูเป็น โดยเฉพาะคนที่ต้องการโฟกัสธุรกิจออนไลน์ หากคุณทำธุรกิจออนไลน์แล้วคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้อันตรายมากเลย
อืมก็ในการหาความรู้ตรงนี้ก็ไม่น่าจะยาก
ครับผม ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวนี้ search ใน Google search ในออนไลน์มีเต็มไปหมดเลย
อือฮึ
จริงๆ ผมก็จะมีเว็บสอนนะลองเข้าไปที่
ค่ะ
www นะครับ pawoot.com ชื่อผมเลย pawoot pawoot.com เข้าไปถึงในเว็บนี้จะมีข้อมูลการเทคนิคการทำ e-commerce ไปอ่านได้ฟรีเลย
อือฮึ อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยในเว็บมีหมดทุกอย่างไปอ่านได้ฟรีเลย
อยู่ในนั้นหมดแล้ว
ครับใช่ครับ pawoot.com
นะคะเราก็ลองทำดู
ลองทำดูได้เลยครับผมใช่ครับ
ค่ะ แต่โน้ตมีความคิดว่าถ้าหากว่าเราลองทำดูเนี่ยพอเราเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะค่อยๆแก้ไปเองได้อยู่แล้ว
ค่อยๆแก้ต้องใช่ต้องคือบางคนไม่ยอมทำสักทีเพราะคิดว่าไม่เป็น แต่ถามว่าทำปุ๊บเนี่ยไม่มีใครหรอกทำปุ๊บโอ้โหยอดขายทะลุถล่มทลายไม่ใช่มันต้องค่อยๆไป
อือฮึ
ค่อยๆปรับกลยุทธ์จุดเด่นของธุรกิจออนไลน์คือมันปรับได้ทุกๆวันปรับได้ทุกชั่วโมง
ค่ะ
เช่นทำเว็บไปแล้วนะครับขึ้นข้อมูลไปปุ๊บเฮ้ยไม่
อือฮึ
work เว้ย
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยน
ค่อยๆปรับอีกชั่วโมงปรับเลยปรับข้อมูลเขียนข้อความใหม่เปลี่ยนรูปภาพปรับได้เลยเฮ้ยโอเคเฮ้ยคนเข้ามาเยอะขึ้นเฮ้ยคนซื้อเยอะขึ้น
อือฮะ ค่ะ อ่า
ฉะนั้นธุรกิจอินเทอร์เน็ตธุรกิจออนไลน์เนี่ยมัน improve ครับปรับปรุงได้อย่างต่อเนื่องแต่หากเป็นธุรกิจปกติพิมพ์โบรชัวร์ออกมาแล้วส่งโบรชัวร์ไปอ้าวเฮ้ย
อือฮึ ค่ะ อือฮะ
ต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ถ้ามันเป็นแบบออฟไลน์เหมือนเดิมหรือว่าแบบหน้าร้านที่เราตกแต่งแล้วฉันคิดว่ามันดีแต่สรุปแล้วมันไม่ได้โดนใจผู้บริโภค
ถูกป่ะใช่ ใช่ แล้วจะรู้ได้ไงว่าเดินคนเดินเข้ามาในร้านเขาไม่ได้บอกเราบางทีเราไม่มีเครื่องมือในการวัดผลเลย
อ้าวจริง อ๋อฮะ
แต่ในออนไลน์มันมีเครื่องมือเก็บตั้งแต่ลูกค้าก่อนเข้ามาเข้ามาแล้วไปไหนอะไรยังไงเก็บได้หมดทุกอย่างเลย เราก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์
อืม
แต่ปัญหาผู้ประกอบการหลายๆคนคือหนึ่งไม่มีการเก็บข้อมูล
ค่ะ
ออนไลน์
ค่ะ
สองไม่เคยเอามาวิเคราะห์
อ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ได้ปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถพัฒนาธุรกิจคุณให้เติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องทุกๆวัน
อันนี้ถือว่าเป็นข้อควรระวังในการทำ e-Commerce หรือเปล่าคะพี่ป้อม
ต้องเขาเรียกว่าเป็นข้อต้องทำไม่ใช่ระวัง คุณต้องมีอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการเก็บข้อมูลและการเขาเรียกว่าเรียนรู้อ่านข้อมูลทุกวัน
อือฮึ
อย่างที่เราอย่างตลาด .com เนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลทุกๆชั่วโมง
ค่ะ
เราดูข้อมูล real time เลยว่าตอนนี้ปัจจุบันมีคนเข้าเว็บเรากี่คน
อือฮึ
ตอนนี้เขาอยู่หน้าไหนเขาซื้ออะไร
อืม
เราสามารถดูได้หมด ฉะนั้นข้อมูลถึงสำคัญมาก หากคุณมีข้อมูลเนี่ยคุณจะทำให้คุณสามารถขับเคลื่อนธุรกิจไปได้ถูกทิศทางมากขึ้นแต่หากคุณไม่มีข้อมูลเนี่ยมา
ค่ะ อืม
support คุณเลย การตัดสินใจนะฮะ การจะเลือกทิศทางที่เดินธุรกิจไป ก็ไม่สามารถทำได้คุณก็ต้องเดาเอา
ค่ะ
แต่ในออนไลน์ทุกอย่างจะมีข้อมูล support หมดว่าคุณควรจะเดินไปทางซ้ายหรือไปทางขวาครับ
มันจะบอกเรานะคะค่ะงั้นมาดูกันที่เรื่องของข้อควรระวังในการทำ
ถูกต้องครับ
e-Commerce ดีกว่ามีข้อควรระวังตรงจุดไหนบ้างคะ
ครับ ผมว่าที่ต้องระวังคือหนึ่งเมื่อกี้เรื่องบอกเรื่องตัวเรื่องการสร้างทุกอย่างเรียบร้อยสองคือ สินค้าบางตัวเนี่ยนะครับหลายๆคนมักจะเขาเรียกว่าดูเอาง่ายๆแล้วกันเห็นคนอื่นก็ขายก็ขายกัน สินค้าในโลกออนไลน์บางตัว มีต้องระวัง
ค่ะ
เพราะสินค้าบางตัวเช่นต้องมีการขออย.
อ
ถูกไหมสินค้าที่ผิดกฎหมายนี่ต้องระวัง
๋อพวกเอาของอาหาร ยาอืม
มันอาจจะไม่ผิดกฎหมายตรงๆเฮ้ยไม่ได้ไปยาเสพติดมาขายนะแต่ของบางตัวเนี่ยเป็นของปลอม
ค่ะ อ๋อ
มีนะบางคนไปรับมาไม่รู้ไง
คือ ละเมิดลิขสิทธิ์อะไรก็ว่ากันไป
ถูกต้องตัวนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันที่สองคือพอการค้าออนไลน์บางอย่างลูกค้าที่เราซื้อขายด้วยมีเหมือนกันแต่น้อยนะ เราเจอลูกค้าที่มีกลโกงด้วยเหมือนกัน บางกรณี
หมายความว่าเขาไม่จ่ายเงินเราหรือว่ายังไงคะ
มีหลายครั้งคือบางทีสั่งมาเยอะๆนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้พอโอนให้ปุ๊บก็โอนให้แล้วนะก็ส่งรูปมาเป็นสลิปนะโอนมาให้แล้วนะคะ
อือฮึ
20,000 บาทสั่งทีเยอะๆเลย
อืม อืม
เราโห 20,000 มาแล้วอ่ะโอ้ส่งของเลย
คือยังไม่ได้ไป recheck ดูเลยว่ามันเข้าบัญชีเราจริงหรือเปล่า
ใช่ ซึ่งจริงแล้ว Photoshop ตัดต่อเอาบางทีก็มีเหมือนกันโอนมา200แต่เติมศูนย์มันหลายตัว
อ่าฮะ
มันก็มีนะครับหรือบางที
อืม
สั่งมาเยอะเดี๋ยวนัดเจอกันนะเธอสั่งมาเยอะเลยมาเจอกันนะ เจอเสร็จปุ๊บ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับของคุณผิดกฎหมายนะครับเราขอยึด
อืม
สุดท้ายตำรวจปลอม
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีด้วยเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้มันน้อยมากอย่าเพิ่งกลัวบางคนเอ้ยกลัวจังเลยไม่ทำแล้วไม่เอา
ก็มีเหมือนกัน เออ ยกเลิก
อย่าทำคือผมว่าลุยไปเลยดีกว่าปัญหาอุปสรรคมีไม่เยอะและทุกๆอุปสรรคเนี่ยมันแก้ไขได้
ค่ะ อือฮึ
เพราะทุกอย่างปัญหาทั้งอย่างวิธีการแก้ปัญหาในโลกออนไลน์มีเคสมีการแก้ปัญหาทั้งหมดอยู่แล้วครับ
ค่ะนะคะแต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยงานทางภาครัฐเขาก็จะมาสนใจใส่ใจดูแลนะรวมถึงสนับสนุน
อย่างดี เรื่องภาษีด้วยไหม
ผู้ประกอบการ <laughs> เออนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกอบการที่ทำออนไลน์เยอะขึ้น
ใช่ เพราะตอนนี้โดยเฉพาะในยุคของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องThailand 4.0
อือฮึค่ะ
Thailand 4.0 เรากำลังพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนผู้ประกอบการโดยเฉพาะไปที่ SME
อือฮึ
จะปรับ SME ไงให้เก่งมากขึ้นให้มีนวัตกรรมให้เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ต้องเป็น
ค่ะ
Smart SME ถูกไหมฮะเหมือนชื่อรายการเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง <laughs> เหมือนก็ต้อง
ใช่ไหมโอเค ฉะนั้น
smart อ่ะผู้ประกอบการต้อง smart ขึ้น
ใช่ถูกต้อง ฉะนั้นผู้ประกอบการก็ต้องใช้อะนะฮะหลายๆคนไม่ใช้หรือบางอย่างเนี่ยผู้ประกอบบางคนยังใช้แบบเทคโนโลยีแบบเดิมๆยังใช้แบบเดิมๆใช้คน
ค่ะ อือฮึ
mobile banking e-banking ยังไม่ใช้อ่ะอย่างเมื่อกี้โฆษณาเนี่ยแบบสอนเต็มที่แล้วเอามือถือมากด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 เนี่ย
อืม บอกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นยันแบบจบเลยอ่ะ
อย่างแรกใช้ซะ ไม่เอาอ่ะใช้แล้วกลัวคนมันจะขโมยเงินไปหรือเปล่ากลัวจังใช้ไปเถอะจริงๆถ้าเกิดมันโดนโกงอะไรยังไงตามแบงก์ก็ช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว
ค่ะ นะเหมือนกับลองผิดลองถูกกันไปก่อน
ถูกไหมฮะ ถูกต้อง ลองดูเวลาแล้วกันเช่นบอกเฮ้ยทุกวันนี้ไม่กล้าเอาคนไปโอนเงินที่ธนาคาร
ค่ะ
ส่งคนไปโอนเงินธนาคารใช้เวลาต่ำเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงไปแบงก์เดินไปเดินกลับใช้ครึ่ง
ครึ่งชั่วโมงใช่เพราะว่าต่อคิวอีก
หนึ่งเดือนเดินกี่ทีหนึ่งปีไปกี่ครั้ง นับเวลามาปีหนึ่งอาจจะเสียเวลาไปหลายวันเลยนะหลายหลายเป็นอาจจะเป็น10หรือ100ชั่วโมงในการเดินไปธนาคาร
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้ mobile banking ถูกไหม
ค่ะ
กดมาอยากโอนเงินใช่ไหมกดไม่เกิน10ทีตึ๊กตึ๊กตึ๊กเรียบร้อยโอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
ประหยัดเวลากันเยอะและทุกอย่างตรวจสอบได้หมดเลยนะครับฉะนั้นผมว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยผู้ประกอบการควรเอามาใช้
อืม อือฮึ
และเอามาเสริมเข้ากับการทำธุรกิจออนไลน์แล้วมันจะพุ่งทะยานไปได้เร็วมาก
ค่ะนะคะแล้วพี่ป้อมเห็นด้วยไหมกับการที่หน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยรวมถึงตัวรัฐบาลเนี่ยเข้ามาสนับสนุนผู้ประกอบการให้แบบเป็นออนไลน์ทำ e-Commerce กันมากขึ้น
ถูกต้องนะครับเพราะผมเห็นด้วยครับเรื่องเขาต้องมาสนับสนุนแต่ตอนนี้ จะให้ภาครัฐสนับสนุนเดียวก็ไม่ได้ เอกชนเองก็ต้องหรือคนที่ทำธุรกิจก็ต้องลุกตามด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
หลายๆครั้งบางทีผมมีโอกาสไปงานสัมมนาไปต่างๆรัฐพยายามเข้าไปกระตุ้นแต่ปรากฏผู้ประกอบการก็ทำพอไปเรียนจบไปทำอะไรจบสุดท้ายก็ไม่มาทำจริง
อืม
นะครับฉะนั้น ผมว่ารัฐสนับสนุนแล้ว คุณต้องกระโดดลงไปให้เยอะขึ้นเนี่ยเราต้องลงมือทำให้เยอะขึ้นจริงๆ
อือฮึค่ะแต่ก็อย่างที่พี่ป้อมบอกตั้งแต่ต้นรายการอะว่าสำหรับตัวเลขผู้ประกอบการที่ก้าวหรือว่ากระโดดเข้าไปทำ
ครับ
e-Commerce เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับผู้ประกอบการทั่วประเทศแล้วที่ทำออฟไลน์อยู่เนี่ย
ไม่ค่อยเยอะ
คือมันยังตัวเลขค่อนข้างที่จะน้อย
น้อยมากใช่ครับน้อยมากฉะนั้น มองว่าเป็นโอกาสดีกว่า
อืม
นะครับมองว่าถึงแม้มันน้อยก็ยังเป็นโอกาสที่หลายๆคนสามารถเข้ามา
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาช้าเกินไปก็อาจจะอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งคุณเข้ามาช้านั่นหมายถึงคู่แข่งคุณก็จะแข็งแรงมากในโลกออนไลน์ นะครับ
คู่แข่งหมายความว่าผู้ประกอบการธุรกิจเดียวกัน
ขายแบบเดียวกันวิธีการได้ง่ายจะเช็คดูว่าตอนนี้การแข่งขันเราสูงหรือเปล่าหยิบมือถือขึ้นมา
ค่ะ
search เลยชื่อสินค้าเราเช่นผมขายอะไรอะชุดชั้นในอะ
อ่า
ชุดชั้นใน search เลยชุดชั้นในผู้หญิงเจอไหม
นี่เน้นขายแต่ของคุณสุภาพสตรีนะ
เพราะผู้หญิงซื้อเยอะสุดไงถูกป่ะ
ซื้อเยอะซื้อเยอะเออ
หรือบางคนบอกว่าโอเคขายรองเท้าบูท
ค่ะ
เปิดร้านรองเท้าบูท search เลยรองเท้าบูทเจอแล้วไหม
อ
ถ้าไม่เจอืก็เหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนหาสินค้าหาข้อมูลหาทางอะไรออนไลน์
ม หาทางออนไลน์
พอออกออนไลน์ปุ๊บ3อันดับแรก
มีเราหรือเปล่า
คลิกเลย ถ้าเกิดไม่มีคุณอยู่ในหน้าแรกแย่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นคุณต้องมาดูว่าคุณจะทำการตลาดยังไงให้ลูกค้ามาเจอเราให้ได้เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาอยู่บนพวกนี้หมดแล้วอะถ้าเกิดคุณไม่อยู่บนพวกนี้ คุณก็เตรียมเขาเรียกว่านับถอยหลังได้เลยเพราะธุรกิจคุณจะเริ่ม slow down ลง slow down ลงเพราะคนจะมาซื้อออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
แล้วเราจะทำยังไงให้เราอยู่ใน3อันดับแรกอยู่ใน top 3 top 5 top 10 มีวิธีใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีกลยุทธ์ครับกลยุทธ์มีหลายอย่างหนึ่งใช้เงิน อันที่สองไม่ใช้เงิน
อ่าฮะ
ถ้าใช้เงินก็คือซื้อ keyword เอาเลย มีคน search คำว่ารองเท้าบูทขอขึ้นอันดับหนึ่งเลย ซื้อได้เลย
ค่ะ อันนี้ใช้เงิน
ใช้เงินก็ไปหลัก10 บาท ต่อลูกค้าต่อการคลิกเพราะในโลกออนไลน์การลงโฆษณาเดี๋ยวนี้เขาคิดค่าโฆษณาเป็นการคลิก1คลิกจ่าย10
อืม
บาท1คลิกจ่าย5 บาทจ่าย50 ตังค์แล้วแต่
อือฮึ
ขึ้นอยู่ว่าสิ่งที่เราจะโฆษณามีการแข่งขันสูงหรือเปล่าถ้ามีโฆษณาแข่งขันสูงราคาต่อคลิกก็จะแพงมากขึ้น
งั้นถ้าเผื่อว่ามีการแข่งขันสูงยอมจ่ายเงินดีกว่าหรือว่ายังไง
ถูกต้อง ก็ควรจะแข่งขัน เพราะนั่นคือช่องทางที่เมื่อเปรียบเทียบแล้วเราจ่ายเงิน5 บาท10 บาทก็ได้ลูกค้ามาหนึ่งคนเปรียบเทียบกับช่องทางอื่นไปลงโฆษณาลง magazine ไปทำโบชัวร์คำถามคือวัดอะไรไม่ได้เลย
อ
ถูกไหมฮะ
ื
ฉะนั้นผมว่าเราควรจะโฟกัสกับตรงนี้มากกว่า
ม ค่ะนะคะ
คือเอาอันที่สองคือแบบฟรี
อืม
ไม่จ่ายตังค์ก็คือการปรับแต่งเว็บคนไทยใช้ Google ประมาณ 99.5%ตีไป 100%
โอ้โห 100%
ใช่คำถามคือจะทำไงให้เว็บเราพอมีคน search เราติดอันดับต้นๆก็คือต้องปรับแต่ง
อือฮึ
เราเรียกว่าการ optimize การปรับแต่งเว็บให้ติดอยู่ในผลลัพธ์ของ Google อันนี้เป็นมีเทคนิค อันนี้ต้องใช้เทคนิคต้องใช้ทักษะแล้วล่ะครับ หรือถ้าเกิดไม่เป็นก็จ้างเขาทำเอาเลยก็ได้ครับผม
ปรับแต่งเพื่อให้คนเข้าไปในเว็บไซต์เราเยอะๆพอตัวเลขที่คนเข้าไปในเว็บไซต์เราเยอะมันก็จะเด้งเข้าไปในอันดับที่
ใช่
เรียกว่าหรือว่ายังไงคะ
เปล่าครับ ปรับแต่งเพื่อให้ Google เห็นว่าเว็บเราเกี่ยวข้องกับคำคำนั้นมากขึ้น
อือฮึ
เช่น ผมต้องการให้คน search คำว่ารองเท้าบูทแล้วเจอผม ผมก็ต้องปรับแต่งเพื่อให้มีคน search แล้วเราของเราไปอยู่อันดับบนสุด
อืม
ถูกปะแต่การไปอยู่อันดับบนๆใน Google ได้ก็ต้องมีเทคนิค มีการปรับแต่ง มีการใส่ keyword มีการทำลิงก์ทำนู่นทำนี่ในเชิงเทคนิค
อือฮึ
เพื่อให้เราให้ Google คิดว่าเว็บเราเกี่ยวข้องกับคำคำนั้นมากสุด
อืม
เพราะสิ่งที่ Google ให้ความสนใจมากคือเมื่อคุณ search อะไรก็ตาม สิ่งผลลัพธ์ที่คุณได้ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการมากสุด
อืม
ฉะนั้นคุณก็ต้องทำเว็บให้ตรงกับ keyword คำคำนั้นมากที่สุดครับ
ค่ะนะคะเพื่อที่จะให้ไปอยู่ในอันดับต้นๆของ Google
ใช่ บางธุรกิจนะ ติดอันดับ Google เนี่ย รายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านๆเลยนะ เพราะสินค้าบางตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้คน
อืม
search ออนไลน์ไงพอ search ออนไลน์ปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บเจอลูกค้าลูกค้าได้ลูกค้าทั้งวันเลยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
เพื่อนผมทำร้านธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยยอดขายเดือนหนึ่งหลายล้านเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
เกิดจาก Facebook จะเกิดจาก Google เลยนะเนี่ย
เพราะว่าเขาติดตัวอันดับตรงนี้ล่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องคิดดูแล้วกันเดี๋ยวนี้เราหาข้อมูลสินค้าทางออนไลน์หมดถูกป่ะ
ใช
แต่ถ้าเกิด
่
search เลยปุ๊บก็เจอแต่เราเจอแต่เราเจอแต่เราลูกค้าก็จะเข้ามามากมายมหาศาล
อือฮึ แต่ว่าเรื่องของอันดับมันมีการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็จะมีคู่แข่ง มีการปรับแต่ง Google เปลี่ยนวิธีการจัดอันดับใหม่ ก็มีอยู่ต่อเนื่อง ก็ต้องคอยสอดส่องและทำอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม ก็ต้องอัปเดตตัวเองอะอัปเดตธุรกิจตัวเอง
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะคะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาฟังบทสรุปกันค่ะในเรื่องของแนวโน้ม
ครับผม
e-Commerce ในประเทศไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมทางบ้านตั้งใจฟังให้ดีในช่วงสุดท้ายรับรองได้เลยเราต้องมีความแข็งแกร่งแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของ e-Commerce ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
เพราะว่าขายของบางชิ้น เช่นบอกขายแก้วนี้ขายคนไทยขายได้100แต่พอขายบนโลกออนไลน์อาจจะขายได้300 บาท
ค่ะ
เพราะฝรั่งบอกโอ้ซื้อเมืองฉัน500 บาท
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะ ฉะนั้นหลายๆคนก็เริ่มกระโดดข้ามไปขายบนออนไลน์นะครับ เพราะว่าออนไลน์ที่บอกคือเน้นลูกค้าต่างประเทศ เพราะว่าเราเสกลูกค้าเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างเมื่อกี้บอกลงโฆษณาใน
อืม
Facebook เลือกคนไทยเปล่า ลงโฆษณา Facebook เลือกคนอเมริกา
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ